จากคลิปที่แล้วอธิบายการแผ่รังสีหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของวัตถุดำโดยอาศัยกฎของสเตฟานโบสมานกล่าวว่าแม้วัตถุจะต่างชนิดกันแต่ถ้าอุณหภูมิเท่ากันจะแผ่รังสีเหมือนกันออกมาแต่ข้อความนี้ไม่จริงสำหรับวัตถุอื่นที่ไม่ใช่วัตถุดำเพราะสำหรับวัตถุอื่นการแผ่รังสีขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุด้วยสำหรับวัตถุทั่วไปจะต้องเพิ่มค่าคงที่ของการแผ่รังสีในสมการของสเตฟานโบสมานเพื่ออธิบายการแผ่รังสีของวัตถุนั้นโดยค่าคงที่ของการแผ่รังสีจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งซึ่งสำหรับวัตถุดำค่าคงที่ของการแผ่รังสีจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่ออธิบายการแผ่รังสีความร้อนของวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงไปยังสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำจะได้สมการนี้โดยวัตถุที่มีอุณหภูมิตั้งแต่ศูนย์เคลวินขึ้นไปก็สามารถแผ่รังสีความร้อนได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเช่นมนุษย์เราที่มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็จะแผ่รังสีความร้อนในย่านอินฟราเรด